สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง วันนี้มาดำนาป้าลุงเอ้ยกับเถ้าแม่ดำนารับจ้าง อยู่นาพ่อเฒ่า ป้าลุง
มันก็เป็นบ้าตายเอาบ่นำอีกก็ดิ
<laughs> สาวพรสองบ่จัก อยู่ในข้างนานี่แหละป้าลุงเอ้ย ข้างเฮือน ใกล้ๆกัน ผู้โลกกะโลกผู้ดำกะดำ <laughs> ดำอยู่แคมทางบัดนี้ก็สิลงไปดำอยู่วางหลุมพู้นป้าลุง
ดำนาเด้อ
ดำนาเด้อ
ลุยขี้ต้มลุยขี้ต้ม
<laughs> มื้อแรก โอ้ทีมงานโลกะก็มี ดำไปแล้วสองไร่สามไร่ นี่แหละ ดำนามื้อแรกป้าลุงเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือว่าแนวใด ดำนารับจ้าง กับเถ้าแม่เพื่อได้เงินค่าบัตรว่าซะ ในข้างเฮือนแหละป้าลุงเอ้ยเฮือน หน้าติดกันหน้าพ่อเฒ่า โอ้ทีมงานเฮาก็หลายคนเติบป้าลุงมื้อนี้ก็2 4 6 8 10 12 12 13คนทั้งผู้เจ้าเรา14ทั้งผู้ไทย <laughs> วันละ70,000กีบก็ตกอยู่ประมาณ140 บาทนี่แหละประมาณนี้แหละ บ่มีดผู้ไปใช้เนาะ หน้ากากน่ะบ่ได้หิวมากก็ได้แถวตะกร้านี่ก็รับบักหลายหนึง ห่มแต่อาหารแหละ บ่ฮู้ว่าสิได้มาดำนามื้อนี้ เถ้าแม่ขึ้นมาเฮือนพ่อเฒ่าแล้วลงไปว่าไปดำนา เพราะว่า <laughs> อีละยืนในคันนาน่ะบ่ลาวะ <laughs> อีพ่อเฒ่า แข็งบ่ มันอยู่เทิง แต่ว่าลาวไถบ่เถิงบ่จัก <laughs>
แต่ของไผนะ เจ็บมาของแหลมบ่ จะมาดำ
พ่อเฒ่าท้วงว่าอันยืนในคันนาน่ะบ่อีนั่นลาวะ ตาสด <laughs> มายืน ลาวมายืนในคันนาน่ะบ่ลาวะ แล้วจูบลงไปไกลอีหลีเนาะ
พุ้นแหละ อยู่หลุมก็คูณพุ้น
ป้าโธ่
เออ ดินรถ
<laughs> ปบลงเทพหรือบ่ เฮาก็อยากไปเด้เนาะ ดำนาแล้วจั่งขึ้นมา <laughs> แล้วข้าวจั่งขึ้นมาเด้
เอ้า อีเกดว่าเกี่ยวข้าวแล้วจะกินมันมายามมันว่า ยามหยังเกด ขายข้าวมันว่า ขายข้าวแล้วสิลงมามันว่า
เจ้าเตี้ยไปหาหน่อไม้บ่แม่ งะละมาได้ซั่น หาเห็ดบ่ เจ้าว่าไปหาหน่อไม้ ทั้งลกทั้งดำ ย่านกล้าบ่พอดำป้าลุงเอ้ย เพราะมื้อวานนี้ลาวก็จ้าง แต่ว่าเฮาบ่ได้มา มื้อวานนี้ลาวพ้อคนก่อน คนหลาย 10 กว่าคน หญ้าคือหลายแท้ ลกง่ายบ่
เพี้ย
เฮาบ่มีฮอดขี้ดิน
มาเด้อมาเด้อโลกาเด้อพี่น้อง
จะรอภาษาโง่ขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันยืนเห็นยังล่ะสิวะ <laughs> โอ้อยู่กะบ่เฮ้ยตัวนะ เด็กส่งกะ โอ้สบายแล้วเบิ่งแต่โลกก็ยังอันนั้นเลย
หิวไป แล้วมึงไปทางนั้นเลยมึงกะ นั่น ต้นน่ะก็เอาลงไปโลด สูบ่แม่น
นี่คนละเขา
บ่แม่นขาวๆตัวนี้
คนละเขาจะกระหัง ขาวขาวใช่เขา ขาวข้ามแปดบ่แม่นบ่
กีบงามมาดิ
งามบ่
ขวดน้ำโอเค
เออหิวไปเบิดน้อยๆเอาไว้ตุกหนึ่งเลยหิวไปเบิดน่ะ
แผนกมัดบ่นน่ะ
บ่แหละ
อ้าว
มาทำกันนั่นแหละ
พากันลงทางหลุมบัดนี้พะลุงเอ้ย อยู่วางหลุมบ่ บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือว่าสิเป็นอะไรมื้อนี้มื้อแรกดำนามื้อแรก นาก็นาพ่อเฒ่าดอกมารับจ้างพะลุงเอ้ย มื้อแลงฮู้ผลว่าสิรอดหรือบ่รอด เก็บมาใส่ล้อนะครับ ระดับเมื่อวานได้หลายเติบวานนี้เราก็จ้างเลย นาละ2เหรียญลงไป ดูดมาไกลๆหนึ่งบ่มีน้ำดอกดูดเอา มันเหี่ยได้ฮะ ดำหลายๆเติบเมื่อวานนี่ก็ ถูกสายยางก็ลงไปยาวไปจนฮอดพุ ลาวน่ะดำเลยแถวนี้นะมีแต่ลาวดำพะโลย ดำก่อนหมู่ ดูดดำบ่มีน้ำ ไทยแบบด่วนว่าคนหลาย ย่านไทยขาดบ่นั่น ย่านบ่ทัน ผู้คนกล้าก็เอาโฮมบ่อนเดียวอีกนะ ยังบ่โฮมบ่อนเดียวแท้น่ะ บ่แลม ไปแต่เอาเองบ่ดำด้วยค่ะ
เฮ้ยป้าในโลกนั้นมาเอาของตรงนี้ไปเลย ป้าหาในโลกนะตัวนั้น
มันโฮมหลายโพดนี่ มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนในเด้อปะลุงพอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดีเพราะว่า ดำนารับจ้างยืนเทิงกับบ่ได้ปะลุงเดี๋ยวเจ้าของงานก็ช่องนาก็จะชิวเอาใส่ พอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี